เดินแพครับ มาเรือกับ พี่ฟลายนะเบสของเรากับเพื่อนลิ้ม น้องรัก คูหรือเปล่าท่าน
ว่า
อาพระว่าปากคูเปล่า
ผมว่าไม่ใช่เพราะถ้ามันไม่ยึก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 นะ
ใช้เหยื่อตัวไหนครับเนี่ย
เอาโก้ดำลึก
โคดำลึกนะครับ
เปลี่ยนลิ้นได้
เหยื่อคุณแม่ขอร้องสีม่วง
สีโหดร้ายคุณแม่ขอร้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อะไรเอ่ยเดี๋ยวก็รู้ครับท่าน อะไรก็ได้
ลิ้มคิดว่าเป็นไรครับ
อ๋อคิดว่าเป็น ไม่เสือพ่นน้ำก็คงเป็นปลานิลนะครับ
แล้วเมื่อกี้ลิ้มอุตส่าห์แกล้งเอาเหยื่อพันสายเบ็ดแล้ว
ยี่ห้อนี้บิ๊กเมาส์ ไอ้โอ้ครับ
หางดำปี
บิ๊กเมาส์ไม่มี leader นะสังเกตดีๆ
เขาไม่ได้ซื้อมาใช่ไหมครับ
ไม่เคยซื้อ ขอเพื่อนเพื่อนไม่ให้ไปอีกแล้ว
ไม่มี leader เพราะไม่เคยซื้อ
สาย8 ปอนด์นะครับ รอบพิกซี่คันเป็นวิก รอบตัวมีแต่10 ล้อสนุกเหลือเกินว่าถ้าปลาไม่กินตอนแรกว่าจะผูกหลัง10 ล้อเข้าแล้วครับ แนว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  โอ้ยไปอีกแล้ว สนุกครับ หน้ามาเพื่อนๆ
สวิงเริ่มเปื่อยแล้วนะครับ
มีโอกาสมาตกกันดู
ขึ้นไปทาก่อนนะฮะ
โหลิ้มบอกนะช่วยยันนะแช่จนสวิงเปื่อยครับ
ดูเหมือนจะเกลียดผิวน้ำแล้วนะครับ <laughs> มันกดตัวหัวดิ่งเลยนะมันจะเกลียดผิวน้ำแล้วครับท่าน
แดดร้อนนะครับปล่อยพี่บิ๊กไว้นี่ดีกว่าฮะแล้วเรากลับบ้านกลับแพก่อน
ตอนนี้เราได้พาอาจารย์ยันตระมาตกปลา ถ้าใครตามหาอยู่ เดี๋ยวผมจะส่งไปนี่นะฮะซึ่งเรื่องจริงผ่านจอ
อาจารย์วัดสายไว้เขาแล้ว
อาจารย์ยันตระไว้เข่าแล้วครับ
สีส้ม umber orange
สายสีเขียวธรรมดาลิ้มใช้ลอกตระกูลนี้ไปตกสวายนะฮะ
ใช่ครับ อย่าพูดครับอายครับ
ตัวไม่โตนะครับตัวไม่โต ใครได้ชมวิดีโอม้วนนี้ทุกคนเป็นพยานนะครับผมไม่ได้สต็อปหยุดเลยนะครับตัวไม่โต เห็นเมื่อกี้บอกขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมันหายไปอีกแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วไปอีกแล้ว มาแล้ว เพื่อนลิมเพื่อนลิมเพื่อนลิมทำอย่างนี้ทำไม
เพื่อนริมตกใจครับ
ฮาลิมทำอย่างนี้ทำไม
คุณแกล้งกันนี่นา
ฮาลิมจิ้มสวิงไปทำไม
ขึ้นไปแล้ว
เอาฮาลิมรับหน่อย
ดึงหัวเข้ามาหน่อยครับ
ต้องดึงหัวข้างในผมนะ มันไปอีกแล้ว
มาแล้ว
โชคดี
บ๊ายบาย
หมดแล้ว
มาแล้ว ตัวนี้ประมาณสัก6 โลได้ถึงไหม
เดี๋ยวเราขึ้นมาดูต้องดูความหนา คุณยังไม่เห็นความหนาของมัน
มาแล้วลอยแล้วโอ้โหหนาวเว้ย
คุณต้องดูที่ความหนา
โอเคขอบคุณมากครับน้องลิม
โอ้ยชนะ
ดึงขึ้นตรงๆครับ
ขึ้นตรงๆ
ตกเรือไหมครับเนี่ย
ไม่ตก
ไม่รู้ว่ากี่กิโล แต่หนักโคตรโคตรโอ้ย เดอะลิม
ให้นั่ง
เป็นไงบ้างเดอะลิม
ยังแห้วอยู่เลยครับ
ความหวังเป็นไงครับ
ไม่มีความหวังเต็มที่เลยครับเมื่อกี้เห็นพี่บิ๊กได้มาโตมาเริ่มเลยครับ
เต็มเปี่ยม
หลังจากขึ้นสังเวียนเลือดมาเมื่อเช้า
แพ้แตกแพ้แตก
หลังจากผ่านสังเวียนเลือดมาเมื่อเช้านะครับ ขณะนี้ดึงเรือหมุนเลยนะครับคุณรู้ตัวไหมครับ <laughs> จริงครับเดี๋ยวคุณไปดูในวิดีโอได้ครับ โอ้โห location หมุนเห็นๆนะครับ
ขึ้น dolly ขึ้น dolly
โอ้โห
แล้ว เฮ้ยอ๋อไอ้แต่ตัวนี้ขึ้นเร็วฮะ
ยิ้ม
โอ้โหแป๊บเดียวขึ้นนะครับ เอาครีมกระทุ้งหน่อยไหมครับหมุดมันอ่ะ
ไปอีกแล้วที่พี่แกล้งผมนะครับนี่ รอบเอาคืนแล้วครับ โอ้ยเจ็บพุงเจ็บพุง
โหลิมอัดเร็วมากเลยนะครับ
ลิมมันรู้แล้วว่ามันเกลียดเรือ
โอ้
สีม่วงอย่างนี้คุณแม่ขอร้อง
แต่ตอนปลากินพูดเพราะมากเลยครับกินแล้วครับกินแล้วครับ <laughs> ลอกร้องเพราะจริงๆครับ ดูลีลาคนอัดนะครับนี่
ปั๊มซานปั๊มซาน
ความสร้างค้ำพุงแล้วนะครับค้ำพุงครับ สายเท่าไหร่ครับ12 ปอนด์
12 ปอนด์
นี่ ลอกราคาระดับหมื่นครับ โอ้โหเปียกน้ำเข้าเลนเลยครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถือไม่ถือ รับกันได้ เอาจบเกมอย่าเพิ่งเช็ด
ไม่เช็คครับมันได้ feel ครับมันได้
โย
feel
่
เยอะมาก
แพ้ครับกู
โอ้โห
ครั้งที่สองแล้วครับ ไม่ใช่ตัวที่สองนะครั้งที่สองวันนี้ มาอีกครั้งที่เรือนแพฟิชชิ่งพาร์ค แน่นๆกับปลาคูนะครับ
แต่งตัวใหม่ <laughs> ชุดเดิม ยังนะครับยังนะครับ
เอาลิ้มจบ
พอสู้ไปนานๆเห็นสีตัวมันจะคล้ำขึ้นคล้ำขึ้นเรื่อยๆนะ
เรียบร้อย ขอบคุณ มา
แต่ปลาไม่ใช่ตัวเดิมไม่มีแท็ก
10 ไม่ถึง10 โล
ไม่ถึง10 โลไม่ถึง10 โล
2 strike ไปแล้วครับ strike หนึ่งหนึ่งตัว อีก strike หนึ่งมีปัญหาเรื่องตัวเบ็ดที่เมื่อกี้ เราบอกว่าเบ็ดลาแล้วก็ใช้กันต่อ ยืนยันว่าสนุกเพราะว่าไม่ถึง10 นาทีก็ จะมีตัวหนึ่ง ต้องถามลิ้มว่าความรู้สึกเป็นยังไง
โอ้ตื่นเต้นเร้าใจ ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับ
น้ำลึกสุดๆลีลาการสู้วนๆคล้ายโฉมงามไหมครับ
ขาย
โอ้โห สังเกตให้ดีที่ location หมุนนี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับปลาดึงฮะ คุณจะเห็นวิวด้านหลังเส้นขอบฟ้าที่เลื่อนไปนี้ผมไม่ได้แพนกล้องอะไรนะครับ โอ้โหดูโอ้โหโอ้โหออกไป
ได้เพื่อความนุ่มนวล เบาๆจบละ การหมุน ต้องเข้า
รอดตายครับ
นี่ครับหลังจากพาเพื่อนๆอัดปลากันไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าในจุดอันตรายจุดหนึ่งเรียกว่าจุดเดดโซนที่พาคนมาตกที่นี่ก็ เพื่อนๆที่ไม่มีเรือจะได้มาตกได้สนุกสนานหน่อย ได้รับรู้รสชาติแปลกๆมันให้อีกอารมณ์หนึ่งฮะอย่างที่นะบิ๊กบอกเป็น ไลท์ ทรอลลิ่ง ลากเหยื่อชุดตีปลอมธรรมดาให้ความสนุกสนานเป็นอีกแบบหนึ่ง จากคนที่มาตกแล้วบางคนก็ ร่ำร้องนะฮะโอดครวญ ตอนไม่ได้ปลาก็โอดครวญว่าอยากได้พอโดนเข้าไปขอถึง6ตัวครับอาจไป2ตัวหนีนอนก็มีฮะเราประสบกันมาแล้ว มันก็แต่ว่ามาลากไม่ได้มีแต่เปคูอย่างเดียวนะฮะบางครั้งก็มีได้กระพงขาวบ้างกระสูบบ้างชะโดบ้างเกมที่นี่ค่อนข้างหลากหลายฮะเดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อไปว่าจะได้ปลาอะไรกันบ้าง
ปลาหมึกปิ้ง ตอนนี้เรากำลังเป็นเนื้อเค็มแดดเดียว เขาชอบกินคามือนะ
เขาไม่ธรรมดาฮะ
จริงๆแล้วประทับใจมากๆที่ประทับใจที่สุดก็คือ รอกนะครับถ้าคุณทอลลิ่งเนี่ย ในทะเลเนี่ยรอกจะร้องกลากแกล้ง แต่ ถ้าคุณมาตกปลาไลท์ทอลลิ่งที่นี่
อ๋อกินแล้วครับกินแล้วครับกินแล้วครับ
ปาก อยู่ไหมไม่อยู่
กินแล้วครับอยู่ครับอยู่ครับ
เน้น
รอกร้องอย่างนี้
ลอกร้องไงลอกร้องเพราะฮะลอกร้องกินแล้วครับ อะไรพวกนี้ฮะ ลอกมาที่จะร้องเพราะทุกตัวฮะ ไม่ว่าลอกจะราคาระดับไหนนะฮะ
ไม่อยู่ ดูยังไงก็ไม่อยู่ อยู่
เรือหมุนเข้าไปฮะ แต่ผมว่าไม่อยู่ โอ้มีกองเชียร์อยู่บนฝั่งด้วยนะฮะ
ลากเรือ
โอ้ลากเรือปิวเลยครับโอ้โห
ลอยแล้ว
ขึ้นแล้ว โอ้โหใช้ได้ครับ
อย่านั่งนะ
ตัวนี้
10ออกมาแล้ว10 over
โอ้โหดูทอง
10 over มาแล้ว
ครับ
ครับผมปล่อยเลย
ริม
ค่อยๆลงน้ำ
ค่อยๆลงน้ำครับน้ำตื้นเดี๋ยวระวังจะดีดเยอะ มันไปแล้วนะฮะ
โอเค ยินดีด้วยน้อง โอ้
เป็นไงครับตัวนี้ลิม
สุดยอดเลยฮะพี่เคนครับนี่ ถือว่าประสบผลสำเร็จ อย่างน้อยเคนคาร์ฟนี่น่าจะโดนถึง 6-7 strike ขอสวิงเลย ไม่รู้นะน่าจะอีกนาน กินเองนี่
เราให้ดูเลยนะครับตกเองช้อนเองดูครับดู โอ้โห นี่ครับบิ๊กเมาส์นี่แน่นอนที่สุด
นะ
ครับเราจะปล่อยสู่สายน้ำโอ้โหไหนกับ10นะตัวนี้หนังหนาต่ำ
เกือบ10 โตครับไม่โตตัวนี้ไม่โตครับ จำได้เลยตอนเราบ้วยไปลงรถนี่บ้วยตก
เอาแวว
โอ้เข้านะจ๊ะ เข้านะจ๊ะ
มันอยากให้ล้างสวิงเหรอ
เออล้างสวิงซะหน่อยก็ดีกันนะ อีกนาน
ชัวร์ขาด
ดูแลวอีกนาน เอา
สุดแขนแล้วนะ
ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้ง อย่าทำอย่างนั้น ถึง10ไหม ใกล้เคียง โอ้โห อย่าหมุนอย่าหมุน
ตัวนี้เป็นตัวล้างอายเลยนะครับผม
เป็นไงบ้าง
ไงบ้างครับ ร้อนมากเลยครับ แสบหน้าไปหมดครับ ที่แสบนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ อายครับ ลิ้มบอกช่วงโลดาว <laughs> ขาลงเห็นเห็น
เก็บของครับ การตามหาสัตว์ประหลาดครั้งนี้ ลิ้มกี่ชังเป็นผู้นำครับ
โอ้วันนี้ลิ้มโหดร้ายมากเพราะว่า ลิ้มกี่ตัวแล้วลิ้มวันนี้
ไม่อยากจะคุยครับ8ครับ ได้2ครับ หลุด6
มันไม่ยอมวัดครับปลากินแล้วถือคันไว้เฉยๆ
อ๋อ ไอ้5-6ที่ขอไว้นี่ขอปลาหลุดล้วนๆใช่ไหม
ขอปลาหลุดครับขอปลาหลุดครับ
ปลากินเสร็จคันโค้งถืออยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ลิ้มวัดผมวัดแล้วโกหกชัดๆเลยมันไม่วัดเลยมันเยอะอย่างเดียวเลย
โอเค เดี๋ยววันหลังเรามากันใหม่สำหรับที่นี่นะครับขอบคุณมากพี่เบส
ครับ
ขอบคุณมากเพื่อนๆทุกคนแล้วเดี๋ยววันหลัง ไม่ใช่วันหลังละโอกาสหน้าคงได้เจอกันเร็วๆนี้
มีนกลงไปเล่นน้ำเป็ดหรือเสร็จ